ครับเอ่อวันนี้ มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรุ่น TS เก้าสิบ นะครับ เกียร์ข้างกองใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังรื้อเช็คท่อนท้ายครับ ช่างกำลังรื้อ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายครับฝาไฮ ครับ คันหน้านี่ฮอลแลนด์ครับ รถ สภาพเดิมอยู่ครับ คันหน้าคันหน้าก็เดิมอยู่ครับ หลวมตามสภาพครับเช็คใหม่ต้องรื้อเช็คใหม่ครับ ก็เดิมๆนะครับมันก็หลวมตามสภาพครับ นี่กำลังรื้อช่อนท้ายครับ ท่อนเกียร์เช็คระบบ รถคันนี้สภาพเดิมอยู่นะครับ สะโพก แขนลากแขนตั้งก็เดิมๆครับ สะโพกก็ไม่มีแตกแล้วนะครับเดิมๆ สวย ฝาไฮก็ไม่แตกครับ เป็นรถสีเดิมนะครับไม่เคยทำสี ช่างกำลังรื้อเช็คครับจะตัดสะโพก ตัดท่อนท้ายออกมาครับตัดท่อนเกียร์ออกมา เอาออกมาเช็คครับ ถอดปั๊มขาวออกมา เช็คใหม่ครับ พวกท่อนท้ายพวกสะโพกต่างๆ อันนี้ปั๊มขาวไดนาเมติกครับปั๊มใหญ่ เป็นกองใหญ่ครับ ปั๊มคันนี้ก็เพิ่งเช็คมาใหม่ครับเจ้าของเก่า เจ้าของเก่าเพิ่งเช็คมาครับ หมดไปสองหมื่นกว่าครับเฉพาะปั๊มเช็คใหม่ แต่เครื่องเราจะ ดู ดูให้ใหม่นะครับเช็คให้ใหม่เครื่อง รถก็เดิมๆอยู่ครับ ฝาดุมฝาอะไรก็ไม่แตกไม่ร้าวครับเดิมๆ ก็อาจจะหลวมถ้วยลูกปืนตามธรรมชาติครับหลวมธรรมดาเรื่องปกติ นี่เป็นเกียร์ข้างกองใหญ่ครับสเปค เหมือนกับคันก่อนหน้านี้ที่ส่งไปพี่ไม้ครับ ก็ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ตรงนี้ยังว่างครับยังไม่มีเจ้าของก็สามารถสั่งจองได้ครับ ก็ว่างหลายคันครับอย่างที่รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ก็หกหกสี่ศูนย์ก็ว่างอยู่ ครับอันนี้ก็รื้อเช็คให้ใหม่ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาดูที่อู่ได้ครับ ถ้ารื้อ รื้อให้เห็นเลยครับว่าเป็นยังไง รื้อเสร็จแล้วก็จะประกอบแล้วก็ทำสีครับ หรือลูกค้าต้องการสภาพแบบนี้ไม่ต้องทำสี ตัวรถสวยอยู่แล้วหรือจะเก็บช่วยชุดฝาครอบบนชุดฝาบังโคลน ก็คุยกันได้ครับเช็คทั้งคันเหมือนกันแต่ว่า ตัวรถไม่ทำตัวรถสีอาจจะสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอาจจะทำชุดฝาสีน้ำเงิน ชุดฝากระโปรงกระจังหน้าไฟเดินระบบให้ใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันได้ครับ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นประมาณนี้ครับอุปกรณ์หน้าหลังพร้อม อ่าก็ราคาก็อยู่ที่ตกลงกันครับ ชอบแบบไหนก็บอกได้ครับหรือจะเอาเช็คเต็มร้อยเลยก็จัดไปครับ แล้วแต่สะดวก ครับ ประมาณนี้ครับรีวิวให้ดู รถก็เดิมๆนะครับกล่องไฟอะไรก็ยังอยู่อยู่ครบอยู่ ท่อพงท่อพักก็เดิมๆครับ หม้อน้ำก็เดิมครับ จะไม่สวยตรงชุด กระกระจังหน้านะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ครับของใหม่เบิกห้างเลยครับพวกชุดไฟหน้าพวกอ่า กิบล็อกพวกฐานล็อกมันต่างๆก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยครับ เราต้องใส่ให้ให้ให้ลูกค้าของใหม่ให้เลย ถ้าบิวเสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลูกค้าสนใจก็สอบถามได้ครับเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม นะครับ ก็เช็คทั้งคันหรือ ชอบแบบไหนก็คุยกันได้ครับ เช็คทั้งคันก็อยู่แปดแสนกว่าครับ เอาเต็มร้อยเลย อยู่ให้เรียบร้อยเลย อ่าหรือจะเช็คบางจุด ใช้งานได้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่เก็บภายนอกนิดๆหน่อยๆ ก็ว่ากันไปครับ แต่เราก็เช็คให้เต็มร้อยเหมือนกันก็ราคาก็ลดลดหย่อนลงมาอีกครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยว ถ้ารื้อ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้ดูอีกครับต่อเนื่อง เดี๋ยวช่างเขาถอดออกมาก่อนครับว่ารื้อ เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูครับแล้วจะลงคลิปให้ดูทีเดียวเลย โอเคครับผม